สวัสดีครับ <laughs> ช่วงนี้ก็คือ พี่หมีบอกก่อนเลยพี่หมีหายเป็นพักหนึ่งเลยเพราะว่ายุ่งกับหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเกมนี้ก็คือพอผมไม่ว่างมาสักอาทิตย์กว่าๆพอผมจะพยายามเข้ามาเล่นเกมนี้เพื่อ stream และอัดเกมนะครับ มันก็แบบเข้าปุ๊บแล้วก็หลุดเข้าปุ๊บแล้วก็หลุดพับหน้าจอหายไปเลยอะไรเงี้ยประมาณ 5-6 รอบ ผมเคยเป็นก็คือตอนที่แบบฮาร์ดดิสก์มันทำงานหนัก คืออารมณ์แบบมี Steam หรือมี Origin หรือโปรแกรมไหนเนี่ยมันโหลดเกมหรืออัปเดตเกมอยู่เนี่ยแล้วมันเกมมันอยู่ในฮาร์ดดิสก์เนี่ยคือฮาร์ดดิสก์มันทำงานอยู่แล้วเราไปใช้มันเรียกมันทำงานเพิ่มเนี่ยมันก็เลยปิดตัว พอปิดปิดปิดทุกเกมปุ๊บปิดทุกอย่างปุ๊บลองใหม่ก็ยังไม่ได้อีกสุดท้ายแล้วก็เลยแบบลบครับ <laughs> แล้วก็ลงใหม่ แต่ปัญหาก็คือมันดัน sync save เก่าได้ แต่มันเป็น save ที่ไม่มีรถอ่ะ มันเป็น sync เป็น save ที่แบบ save แรกสุดที่ผมเล่นไว้ตอนแรกเลยอะรถโอ้ยหายหมดแล้วทำไงดีอ่ะก็คือเอาเป็นว่ารอบนี้เนี่ยผมกลับมาเล่นเนี่ยก็คือจะไม่สะสมรถแล้ว ไปดูคลังรถก่อนเลยแล้วกัน คือเริ่มจาก โตโยต้าก่อนเลย โตโยต้าตอนนี้ผมเหลือแค่ 2 คันเท่านั้นนะครับ จากเดิมที่เราเคยมีแบบ MR2 ตัวใหม่ตัวเก่า Celica GT4 86 86 ตัวใหม่ GT โอ้ย ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปซื้อบ้านนะครับ บ้านที่มันเอาไว้วาร์ปได้อะคือตอนนี้ผมวาร์ปไม่ได้คือผมต้องมาเก็บป้ายใหม่ทุกอย่างนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ก็ทำไปพร้อมกัน <laughs> บ้านหลังไหนวะ อย่าบอกว่ายังไม่ปลดล็อก เอาแล้ว โอ้โหโกไลแอดก็ยังไม่มี ชิบหายแล้ว โอ้โห คิดไม่ออกเลยทีนี้ บ้านก็ยังไม่ได้ปลดล็อก อันนี้แล้วกัน ไป กลายเป็นผู้เล่นใหม่แล้วครับ โอ้ย คันนี้คือผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ก็ รู้สึกเสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้หาใหม่ก็ได้ครับ เพราะว่าไอ้พวกกิจกรรมอ่ะเดี๋ยวมันก็วนมานะครับ ไอ้พวกรถหายากอ่ะ อย่าไปรีบร้อนกับมันนะครับ ถ้าเกิดเรายิ่งรีบร้อนกับมันนะ มันยิ่งเสียเยอะครับ
400 meters. Turn left. Turn left.
โอ้โห ขอปาดหน้าหน่อย อือหือ สวยงามครับผม
In 400 meters, turn left.
เนี่ยผมต้องมาเก็บป้ายพวกนี้ใหม่หมดเลยนะ
Turn left.
You have arrived at your destination.
ไปลุยลองดู โอ้แล้วฝนตกซะด้วย ขอไปหน่อยขอไปหน่อย เฮ้ยแหกโค้ง มาดิครับ หรือ NSX หน้าสุดคือซูเปอร์หรือเปล่าวะ อ้าว NSX ว่ะ โทษทีเพื่อน <laughs> ติดกำแพงไปครับ อ๋อ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ชี้ผายแล้ว โอเคการคุมรถนี้เลอะทั้งคัน <laughs> เอ้ย เบรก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  เย้ เราต้องแข่งให้ไปเรื่อยครับผมว่านะ ด่านนี้แบบได้เลเวลเยอะสุดแล้วก็โกเลแล้วก็ได้ EXP เยอะสุดน่าจะเป็นโกเลแอดอะครับ คือ มันจะมีด่านปั๊มด้วยนะด่านทางไฮเวย์อะแต่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันน่าเบื่อนะครับ ก็เลยชอบไปขับโกเลแอดมากกว่า เฮ้ย i7 R34 เฮ้ยไอ้คันข้างหน้านี่ ซูเปอร์เหรอซูเปอร์นี่สุดยอดเลย จะสุดยอดแค่ไหนกันเชียว ดันตูด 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 ไม่ให้แข่ง3รอบเนี่ย เฮ้ย ตูดบุบไปแล้ว เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย โอ้ย เกือบแหกโค้งแล้ว เอ้ย ไม่เข้าโค้ง เฮ้ย เฮ้ย แย่แล้ว โอ้ย สปอยเลอร์ไปแล้ว <laughs> แย่แล้วอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ว่าแต่เรานำไกลเหมือนกันนะ แต่อีกรอบนึง อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับทุกคน อย่าเพิ่งมั่นใจว่าเราจะชนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เข้าโค้ง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คันนี้มันก็ขับดีอยู่เหมือนกันนะ แหม่ เซฟนี้มันก็แบบว่า ถึงมันจะไม่มีรถเยอะอะ แต่ มันก็ยังมีรถดีๆอยู่อะ นี่ไงรถดีๆ <laughs> รถดีๆ ชนตั้ม <laughs> อ่ะ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวสั้นๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สำหรับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ทั้งทางสตรีมทาง Facebook นะครับ แล้วก็หรือจะเป็นคลิปทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย จ้า